หนังสือเสียงชุดนวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร น้อยอินทนนท์ประพันธ์ ลุงทีอ่านเล่มที่สาม ตอนโขลงช้างป่วย เป็นการสุดวิสัยที่ข้าพเจ้าจะสามารถพรรณนาได้ถึงความดุเดือดและน่าหวาดเสียวของการต่อสู้ระหว่างโขลงเสือร้าย กำลังหิวจัดกับลิงยักษ์ฝูงนั้นท่ามกลางความสว่างสลัวของช่องเขาซึ่งแสงตะวันส่องไม่ถึงและหน้าผาสูงที่ขนานอยู่ทั้งสองข้างเสียงคำรามสนั่นคงดังต่อไปปนกับเสียงร้องแหลมและตะคอกขู่ของเจ้าทโมนไพรที่ตกเป็นเหยื่อแก่เขี้ยวและเล็บของพยัคฆ์ร้าย หลายตัวถูกตบและกัดลากขาออกจากสมรภูมิไปในขณะเดียวกันตัวอื่นๆก็กระโดดเข้าไปแทนเราเห็นร่างของเสือบางตัวถูกโยนจากลิงกลุ่มนี้ไปยังกลุ่มโน้นแล้วร่างอันลายพร้อยก็หายไปในท่ามกลางสีดำทะมึนของฝูงทโมนไพรเสียงคำรามลั่นหายไประหว่างเสียงตะคอกซึ่งก้องไปทั้งช่องเขา ข้าพเจ้าคิดว่าลำพังตัวต่อตัวยังสงสัยว่าเจ้าเสือร้ายจะรอดพ้นไปจากความเกลี้ยกล่อมตามสัญชาตญาณป่าดงพงไพรของกำลังแขนที่กำยำล่ำใหญ่และเขี้ยวที่โผล่ออกมาจากปากอย่างน่าเกลียดน่ากลัวของคู่ต่อสู้มันได้หรือไม่ ฉะนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าเมื่อเป็นการต่อสู้หนึ่งต่อสิบและหลายสิบเสือฝูงนั้นจะพ้นอวสานไปได้มันอาจจะทำให้ลิงหลายตัวลำบากไปมากบ้างน้อยบ้าง ต่างๆกันแม้กระนั้นในที่สุดอวสานก็จะต้องมาถึงและมันก็จะมาถึงในอึดใจใหญ่ๆต่อมา เสียงคำรามต่างๆเงียบหายไป เหลือแต่เสียงทุบอกแสดงความลิงโลดเสียงร้องแหลมซึ่งบอกถึงชัยชนะ ต่อมาเจ้าลิงยักษ์ฝูงนั้นก็พากันทยอยถอยกลับขึ้นหน้าผาไป ทิ้งแต่ซากของเสือร้ายร่วมยี่สิบและพวกมันเองจำนวนไม่น้อยกว่ากันเกลื่อนกลาดอยู่ในระหว่างช่องเขาอันเต็มไปด้วยความสยดสยองนั้น ข้าพเจ้าได้ยินเสียงนายกำจรพึมพำขึ้นมาว่า เหมือนปาฏิหาริย์คุณศักดิ์เหมือนตื่นจากฝันร้ายไม่ใช่ฮะนายเหมือนปรางนารายณ์อวตารเป็นพระรามมาปราบเจ้ากรุงลงกาต่างหากตะเกิ้ลสอด ข้าพเจ้านิ่งๆดีกว่าตะเกิ้ลเดี๋ยวฟังเพลินไปฉันจะกลายเป็นหัวหน้าลิงยักษ์ฝูงนั้นไปจริงๆแต่ลิงฝูงนั้นมาช่วยเราแน่นายไม่ใช่ตามมาเพราะความอาฆาตจองอุคินหรือใครๆอย่างที่เคยเข้าใจกันเสียแล้วล่ะจองอุคินบอกความเมตตาปราณีที่นายแสดงต่อเจ้าหัวหน้านั่นเองที่ทำให้มันติดตามมาด้วยความภักดีตะเกิ้ลสนุกละวากลับจากป่าช้าช้างคราวนี้นายพาสมัครพรรคพวกออกโรงในงานภูเขาทองได้แล้วทุกคนได้ฟังแกก็หัวเราะเมื่อหัวเราะกันเสียได้ความเคร่งเครียดต่างๆที่เรารับจากเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วก็ค่อยคลายลง แม้แต่ดิเรกก็ยังยิ้มออกมาได้และค่อยมีความสนใจต่อสถานการณ์ในปัจจุบันยิ่งกว่าทุกวันมา เขาเหลียวมองดูรอบบริเวณช่องเขาอันคลึ้มและหันมามองดูซากของสัตว์ทั้งสองประเภทที่เกลื่อนกลาดอยู่รอบกายในช่องเขานั้นแล้วก็เอ่ยขึ้นว่า ประหลาดคุณศักดิ์ผมคลับคล้ายคลับคลาเหมือนว่าจะเคยผ่านช่องทางนี้มาเหมือนกันแต่มันไม่แห้งแล้งอย่างนี้ในก้นห้วยที่มีน้ำและสองฝั่งเต็มไปด้วยต้นไม้ข้าพเจ้าความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศในเวลาปีเศษอาจจะเป็นสาเหตุได้ ดิเรกเหลียวมองดูไปโดยรอบอีกครั้งแล้วก็สั่นศีรษะพูดต่อไปอย่างคนที่อยู่ในอาการละเมอ เห็นจะไม่ใช่ผมคงจะฝันไปมากกว่าแต่ลักษณะของภูมิประเทศก็ละไม้คล้ายคลึงกันเหลือเกิน อะไรอะไรก็ดูเหมือนจะเป็นความฝันแม้เสือฝูงนั้น และต่อมาก็ทับลิง เป็นจริงไปได้อย่างไรคุณศักดิ์ที่เสือทั้งฝูงมา มาคอยจ้องเล่นงานเราเป็นจริงไปได้อย่างไรที่ลิงเหล่านั้นจะมาช่วยกู้ชีวิตเราได้ ข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> ข้อนั้นนะ เห็นจะยังคงเป็นปริศนาต่อไปเว้นไว้แต่เราจะอ่านนิสัยสัตว์สองจำพวกนี้ออก และเข้าใจในกฎของธรรมชาติพอสำหรับ ผมเองคิดว่าเสือเหล่านี้คงจะอดอยากมาแต่ไหนแต่ไรและกำลังหิวเต็มที เมื่อพบซากสัตว์แทนที่จะได้กินกลับถูกเราเข้ามาขัดจังหวะ เป็นธรรมดาอยู่เองที่มันจะเห็นเป็นศัตรูฉะนั้นจึงลงมือทำร้ายแต่สำหรับการกระทำของลิงฝูงนั้นน่ะสาเหตุอาจจะเนื่องมาอย่างจองอูขินว่า ความหมายของข้าพเจ้าถูกต้องดังเหตุการณ์ที่ปรากฏต่อมาเพราะหลังจากติดตามกลิ่นเน่าที่ประเดี๋ยวลอยมาในอากาศประเดี๋ยวหายไปอยู่สักครู่ เราก็มาพบซากของช้างสองตัว นอนตายคู่กันอยู่ใกล้ๆกับปลักน้ำอันเกิดจากรอยเท้าของพวกมันเองเหยียบย่ำที่เชิงเขาถัดไปราวสามร้อยเมตรเศษทั้งสองตัวถูกแทะทวารและโคนขาหลังจนถึงกระดูกแสดงว่าเสือฝูงนั้นลงมือเสร็จไปรอบหนึ่งแล้ว ไม่ต้องสงสัยว่าภายหลังที่พักผ่อนตามสบายแล้วจะลงมือรอบสองต่อไป ก็พอเราเข้ามาแทรกแซงโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว การสำรวจทั่วร่างของช้างคู่นั้นไม่ปรากฏว่าได้รับบาดแผลจากกระสุนปืนหรืออาวุธของชาวป่าณที่แห่งใดแห่งหนึ่งจะว่าตายเพราะความชราก็พ้นวิสัยเพราะยังหนุ่มอยู่ทั้งคู่ข้าพเจ้าเห็นตาเกิ้ลและจองอุขินสำรวจดูมันแต่หางถึงหัว ในที่สุดก็ไปหยุดอยู่ที่ปลายงวงพิจารณาอยู่สักครู่ก็หันไปซุบซิบกันครั้นแล้วตาเกิ้ลก็เดินเข้ามาหาข้าพเจ้าเอ่ยขึ้นเบาๆว่า น่าอัศจรรย์นักนายข้าพเจ้าอัศจรรย์อะไรกันฮึตาเกิ้ล ตาเกิ้ล จองอูคินเขาว่าช้างสองตัวน่ะตายเพราะกินเถาวัลย์มีพิษเข้า งวงยังเป็นรอยไหมแล้วก็เขียวผิดปกติกว่าส่วนอื่นๆข้าพเจ้าแล้วยังไง ตาเกิ้ลไม่ยังไงตาเกิ้ลสงสัยเท่านั้นเองนายเพราะสัตว์ป่าทุกชนิดรู้ดีว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้เหมือนอย่างลูกไม้บางชนิดนกมันไม่กินก็เพราะรู้ว่าเป็นพิษ เวลาคนเราออกป่าถ้าสงสัยลูกไม้อย่างไหนกินได้หรือไม่ได้ เขาจะดูที่ว่านกกินหรือไม่กิน ข้าพเจ้าถูกของตาเกิ้ลแต่เหตุบังเอิญก็อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างผักหวาน ที่เป็นอาหารอย่างดีของคนเราบางฤดูหรือบางปีสารลงสวาปามเข้าไปตายเป็นครัวครัวหรือทั้งหมู่บ้านก็ยังมีจองอูขินจริงทีเดียวนายแม้แต่ลูกไม้บางอย่างในป่านี้นกกินได้คนกินได้แต่ต่อมาไปกินลูกไม้อีกบางชนิดหรือผักอื่นบางจำพวกอาจเกิดเป็นพิษขึ้นมาตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเถาวัลย์ที่ฉันกินเข้าไปก็อาจจะเป็นอยู่ในประเภทนั้นจะเป็นเถาวัลย์อะไรจองอูขินก็ไม่สามารถจะบอกได้ ดิเรก เป็นไปได้ไหมคุณศักดิ์ว่าช้างทั้งสองหลงเข้าไปในป่าหญ้าหรือเถาวัลย์อย่างที่ว่าต่อมาไปกินเถาวัลย์หรือหญ้าอย่างอื่นเข้าเลยเกิดเป็นพิษขึ้นมาตายไปพร้อมกัน ข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> มันอาจจะเป็นไปได้แต่ก็ออกจะบังเอิญไปสักหน่อย วิสัยสัตว์ทั้งหลายไม่ค่อยจะปล่อยให้ชีวิตของมันขึ้นอยู่แก่เหตุบังเอิญหรือโชคชะตาเหมือนมนุษย์เราเช่นนั้น ดิเลกค้านด้วยเสียงดุๆว่า แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ไม่ใช่หรอคุณศักดิ์ ข้าพเจ้าครับมันอาจจะเป็นขึ้นได้ผมไม่เถียงดิเรกผมต้องการฟังเพียงเท่านั้นเพราะมันทำให้ผมมั่นใจในรายงานของสวยบดียิ่งขึ้นเกี่ยวกับป่าช้าช้างที่กำลังจะถึงในวันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าไม่ตอบว่าอะไร ความกระตือรือร้นสนใจของดิเลกดูทวีขึ้นเป็นลำดับขณะที่ออกเดินทางต่อไปและตรวจดูตามแผนที่ปรากฏว่าใกล้ปากทางหุบเขาใหญ่ซึ่งเป็นที่อยู่ของป่าช้าช้างยิ่งขึ้นทุกที ช่องเขานั้นพาเราคดเคี้ยวไปในระหว่างหน้าผาที่สูงชันคอตั้งบ่าอีกประมาณ สี่ห้า กิโลเมตรเศษก็วกลงมาสู่ป่าใหญ่ ซึ่งชื้นและแฉะมืดคลึ้มประมาณชั่วโมงเศษๆต่อมาภูมิประเทศข้างหน้าก็โปร่งขึ้นเมื่อเราถึงป่าไผ่ชายห้วยภายในครู่เดียวต่อมาหน้าผาใหญ่ปกคลุมไปด้วยหญ้าซึ่งกำลังสะบัดใบเหลืองทองอยู่กลางแสงแดดที่เหลืออยู่เป็นลำสุดท้ายก็ปรากฏชะโงกเงื้อมสูงตระหง่านอยู่ตรงหน้าเราและห่างออกไปไม่ถึงสองกิโลเมตรดิเลกร้องออกมาด้วยความตื่นเต้นยินดีขณะที่แลเห็นหน้าผานั้นเขาก็วิ่งตรงเข้าไปที่ฝั่งลำธาร หันมาหาพวกเราแล้วก็ยกมือทั้งสองขึ้นกูตะโกนว่า เห็นไหมล่ะว่าผมไม่ได้โกหกผมไม่ได้หลอกลวงตรงนี้แหละที่เรามาพักอยู่หลายวันก่อนที่สวยบดีจะเข้าไปในหุบเขานั้นตรงนี้แหละที่ผมคอยเขาอยู่และฝันถึงความฝันอันพิลึกกึกกือแปลกประหลาดมหัศจรรย์เหล่านั้นจนกระทั่งสวยบดีกลับมาพร้อมด้วยรายละเอียดของป่าช้าช้าง ยืนยันความฝันของผมว่าเป็นความจริงทุกอย่างเป็นไปได้ทุกอย่างตะเกิลอนิจจังอนิจจาตะเกิลอุตสาห์ตรากตรำลำบากฝ่าอันตรายมาด้วยแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่า นายมาเพราะความฝันลมๆแล้งๆเท่านั้นเองหรือนายดิเรกความฝันนี่แหละที่ทำให้คนเรากลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ต่อมามากต่อมากตะเกิลความฝันใช่ไหมล่ะที่ทำให้ตาเกิลตามคุณศักดิ์ไปพบไอ้งาดำคราวนั้น ความฝันใช่ไหมล่ะที่พาแกกับคุณศักดิ์ไปพบพวกมนุษย์นาคาที่ไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อนฝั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 นทั้งนั้นแต่คราวนี้แหละ กลับไปฉันจะไม่ให้ใครคัดค้านฉันได้อีกเลยฉันจะถ่ายรูปถ่ายภาพยนตร์ไปแล้วดูกันว่าคนไหนบ้างจะกล้ามาบอกว่าฉันหลอกลวงเสียงคลื่นสนั่นมาจากเหนือหน้าผาทำให้เขาหยุดชะงักหันหน้ากลับไปดูชั่วครู่หนึ่งเต็มๆสีหน้าของดิเลกและพวกลูกหาบซีดลงเพราะไม่ทราบสาเหตุว่าอะไรเป็นอะไรในเวลานั้นท้องฟ้าแจ่มกระจ่างปราศจากเขาของเมฆฝน หรือพายุอะไรทั้งนั้นตาเกิ้ลและข้าพเจ้ามองดูตากันครั้นแล้วกะเหรี่ยงชราก็ถอนใจ เฮ้ย เจ้าของที่เขาเตือนเราแล้วนายแกบอกตาเกิ้ลไม่เคยลืมคำสาปที่ใครต่อใครเขาเล่าให้ฟังเลย เสียงนั้นเงียบหายไปประเดี๋ยวหนึ่งสักครู่ก็ดังขึ้นอีกคราวนี้ใกล้เข้ามาและฟังถนัดขึ้นพวกลูกหาบวิ่งหน้าตาตื่นหันไปมองดูกันและกันเลิกลักซุบซิบอะไรกันอยู่ไม่ขาดระยะขณะเดียวกันจองอูคินได้แต่นั่งก้มหน้ามวนยาใบตองจุดสูบเฉยอยู่ดิเรกถามขึ้นว่าพวกนั้นซุบซิบอะไรกันจองอูคินจองอูคินมันบอกว่าเพียงแต่อยู่แค่ปากหุบเขาป่าช้าช้างเจ้าป่าท่านก็ยังเกลี้ยวกล่อมถึงเพียงนี้ขืนเข้าไปเห็นจะไม่มีใครเหลือชีวิตกลับมาแน่ดิเรกแต่มันจะต้องไปด้วยกันไม่งั้นเราจะขนงาเหล่านั้นออกมาได้อย่างไรจองอูคินไม่มีใครยอมไปหรอกนายพวกนั้นกลัวคำสาปเกินไปถึงจองอูคินก็ไม่สามารถจะบังคับเขาได้ดิเรกควักปืนออกจากซองเข็มขัดที่คาดเอวพลางก็กระโดดกลับมาที่กลุ่มลูกหาบเหล่านั้นหน้าตาแดงก่ำไปด้วยบันดาลโทสะในตาก็เบิกพองเหมือนคนวิกลจริตไปไปไป ใครขัดขืนเป็นได้เห็นดีกันฉันยอมแม้จะต้องฆ่าทุกคนเขาร้องจองอูคินถอนใจ ไม่มีประโยชน์อะไรนายพวกนั้นกลัวตายเหมือนกันแต่มันกลัวเจ้าป่ามากกว่านายจะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ไม่มีใครไปกับนายข้าพเจ้าเห็นสายสุนีโดดเข้าไปจับมือของดิเรกไว้ขณะที่เขายกปืนขึ้นจะยิงลูกหาบคนหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ร้องเตือนว่าอย่าดิเรกเธอไม่รู้หรอกว่าเธอกำลังจะทำอะไรลงไปปล่อยปล่อยฉันสายสุนีเธอต่างหากไม่รู้ว่าเธอกำลังทำอะไรลงไปปล่อยฉันลูกหาบพวกนั้นจะต้องรู้ว่าใครเป็นหัวหน้าอยู่ที่นี่มันจะต้องรู้ว่าไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งของฉันได้ฉันจะทำให้มันไปป่าช้าช้างกับฉันเดี๋ยวนี้ตะเกิ้ลสอดขึ้นด้วยเสียงเย็นว่าจะรีบร้อนไปไหนกันนายใกล้แค่นี้เองหยุดพักเสียก่อนไม่ดีหรือดิเรกฉันต้องการให้ถึงที่นั่นโดยเร็วฉันต้องการดูให้เห็นแก่ตาของฉันเองตาเกิ้ลยังไงยังไงนายก็จะได้เห็นถ้ามันเป็นความจริงช้าก็ถึงเร็วก็ถึงเชื่อตาเกิ้ลดีกว่าเสียงคลืนสนั่นมาอีกคราวนี้มีเสียงกิ่งไม้ลั่นชัดแก่หูและสายฟ้าแลบชัดแก่ตาชั่วเวลาไม่กี่นาทีเสียงลมก็อู้มาตามป่าอย่างกระทันหันขณะเดียวกันท้องฟ้าที่สว่างอยู่เมื่อสักครู่ก็เริ่มพยับอากาศที่อบอ้าวเย็นขึ้น เป็นลำดับต่อมาฝนก็เริ่มโปรยเม็ดอันที่จริงมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ธรรมดาสามัญสำหรับภูมิประเทศที่สูงและเต็มไปด้วยขุนเขาเช่นนั้นแต่อุปทานที่มีอยู่เป็นทุนเดิมก็อดทำให้ลูกหาบทั้งหมดอดคิดไม่ได้ว่าเจ้าป่าสำแดงฤทธิ์อีกกำลังที่ดิเรกสลัดข้อมือซึ่งถือปืนอยู่เร่าเร่าจะให้พ้นจากการก่อกลุ่มของสายสุนีนั่นเอง ข้าพเจ้าก็ก้าวเข้าไปหาหยิบปืนกระบอกนั้นมาพลางก็พูดด้วยเสียงปลอบโยนว่า ถูกของตาเกิ้ลแกคุณดิเรก หยุดพักเสียสักคืนดีกว่าช้าหรือเร็วก็ถึงป่าช้าช้างวันยังค่ำดิเรก แต่คุณศักดิ์จะทำอย่างไรกับคนพวกนั้นมันไม่ยอมไปท่าเดียวข้าพเจ้าไม่เป็นไรไม่มีใครไปช่วยผมจะไปกับคุณเอง วาจาของข้าพเจ้าทำให้เขาค่อยคลายความเคร่งเครียดลงและปฏิบัติตามคำแนะนำของข้าพเจ้าแต่โดยดีสายสุนีมองดูหน้าข้าพเจ้าหน่อยหนึ่งด้วยสายตาซึ่งแสดงความขอบคุณขณะที่หล่อนเลี่ยงไปหาบิดาของหล่อน เราลงมือกางเต็นท์กันอย่างรีบร้อนบนเนินสูงเหนือฝั่งลำห้วยขึ้นมา เป็นการป้องกันตัวจากน้ำในกรณีที่ฝนตกหนักยังไม่ทันจะเสร็จดีฝนก็เทจักจักลงมาอย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้นและทำท่าว่าจะตกเรื่อยไปตลอดคืนแต่ราวชั่วโมงเศษๆต่อมามันก็หยุดอย่างกระทันหันทำนองเดียวกันกับเมื่อเริ่มตกเปิดโอกาสให้เราหุงต้มอาหารพอประทังความหิวไปได้ จากใต้หลังคาผ้าใบที่เปียกชุ่มคืนนั้นข้าพเจ้ายังคงนั่งอยู่นานภายหลังที่คนอื่นๆหลับนอนกันหมดแล้วนิ่งฟังเสียงน้ำที่ไหลลงสู่ในลำธารและมองดูแสงจันทร์ที่สาดสกาวอยู่ทั่วบริเวณแล้วก็คิดถึงเหตุการณ์ที่จะได้พบในวันต่อไป อดอัศจรรย์ใจในโชคชะตาของตัวเองไม่ได้ว่าในที่สุดหลังจากฝ่าอันตรายมาแทบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วข้าพเจ้ากำลังนั่งอยู่ที่นี่ต่อหน้าความลี้ลับและแปลกประหลาดมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของโลกซึ่งจะพิสูจน์กันต่อไปว่ามันเป็นเสียงโจทย์ขานเล่าลือหรือความจริงท่ามกลางความเงียบของบริเวณป่ามีแต่เสียงน้ำไหลแรงอยู่เป็นระยะระยะในลำธารข้างล่างและเสียงนกระวังไพรที่ร้องมาแต่ไกลนั่นเองหูของข้าพเจ้าก็แว่วเหมือนได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังมาจากฝั่งห้วยตอนบน ได้ยินเสียงหยาดฝนที่เกาะอยู่ตามยอดไม้หล่นสู้ ชั้นแรกก็คิดว่าคงเป็นสัตว์ตัวหนึ่งตัวใดผ่านไปทางทิศนั้น แต่เมื่อนิ่งฟังอยู่นานและเสียงเหล่านั้นไม่มีที่สิ้นสุดดังต่อเนื่องกันอยู่นานก็เฉลียวใจขวาปืนคู่มือได้ก็ก้าวออกไปนอกเต็นท์ขณะนั้นเองก็พอดีร่างของตาเกิ้ลโผล่ออกมาจากเงามืดทางซ้ายมือ ตะเกิลคิดอยู่เหมือนกันว่าอย่างไรเสียนายก็คงได้ยินกลิ่นไม่บอกว่าเป็นทหารพระรามฝูงนั้นเสียงของมันก็ไม่ใช่ มาทางนี้เถอะนายประเดี๋ยวคงเห็นแก่ตาว่าเป็นอะไรเราเลียบไปตามฝั่งห้วยอย่างเงียบๆพยายามอยู่ในใต้ลมเท่าที่สามารถจะทำได้ในความมืดเช่นนั้นเป็นการยากเหลือเกินที่จะถืออะไรเป็นที่พึ่งนอกจากเสียงสวบสาบอยู่ข้างหน้าอึดใจใหญ่ๆต่อมาเราก็พ้นบริเวณป่าออกไปสู่เนินเขาแห่งหนึ่งเหนือหุบซึ่งลำธารสายนั้นผ่านไปยังหน้าผาตรงข้าม ตาเกิ้ลหยุดชะงักทันทียกมือชี้ไปข้างหน้าพลางก็กระซิบด้วยเสียงตื่นเต้นว่า ดูนั่นนายข้าพเจ้ามองตามมือชี้แล้วก็อดกลั้นใจไม่ได้เพราะตรงหน้าเราลงไปห่างกันระยะไม่ถึงสองร้อยเมตรช้างโขลงหนึ่งกำลังผ่านหน้าไปอย่างแช่มช้าท่วงทีกิริยาที่มันเดินมากกว่าจำนวนซึ่งเกลื่อนไปทั้งหุบเขาทำให้ข้าพเจ้าสนใจ ท่ามกลางแสงเดือนหงายราวกับจะจับมดได้เช่นนั้นเราเห็นมันเดินกันเป็นกลุ่มๆไม่มีเรียงแถวและไม่ใช่เดินตามสบายเมื่อพิจารณานานไปจึงแลเห็นว่าแต่ละกลุ่มที่เราเห็นเป็นช้างพี่เลี้ยง กระนาบสองข้างเจ้าตัวที่เดินไม่ค่อยจะไหวประเดี๋ยวก็หยุดประเดี๋ยวก็ออกเดินต่อไปบ้างเป็นช้างพลายและบ้างก็เป็นช้างพังคงถูกยิงมาจากไหนล่ะกระมังข้าพเจ้ากระซิบตาเกิ้ลเห็นจะไม่ใช่หานายถ้าถูกยิงลำบากคราวเดียวคงไม่หลายสิบตัวอย่างนั้น ตาเกิ้ลสงสัยเหลือเกินว่ามันจะตกที่นั่งอย่างไอ้สองตัวในช่องเขาเมื่อกลางวัน ข้าพเจ้า ตาเกิ้ลหมายความว่า มันไปกินเถาวัลย์หรือหญ้าที่เป็นพิษเข้าเวลานี้กำลังจะตายตาเกิ้ลถูกของนายตาเกิ้ลสงสัยต่อไปด้วยว่ามันจะไปตายที่ไหนในป่าช้าช้างของดิเรกนั่นหรือสุดแต่ว่าจะมีกำลังไปเร็วเข้าเถอะนายคราวนี้แหละได้รู้กันแน่ว่าใครโกหกใคร แกแหงนหน้าพิจารณาดูยอดไม้หาทางลมอยู่หน่อยหนึ่งครั้นแล้วก็เริ่มไต่ลงมาตามเชิงเขากระทั่งถึงก้นหุบล่าง เราพยายามรักษาระยะห่างเรากับช้างโขลงนั้นพอที่จะไม่ให้มันเฉลียวใจและแตกตื่นไปอาศัยแสงเดือนและเสียงที่มันทำติดตามไปแต่ห่างๆจนกระทั่งถึงเชิงหน้าผาตรงกันข้ามช้างโขลงนั้น นำเราเรียบไปตามลำห้วยอีกแห่งหนึ่งราวชั่วโมงเศษก็หยุดอยู่ที่ทุ่งหญ้าตาเกิ้ลกระซิบบอกว่า เห็นไอ้งายาวตัวหัวหน้าไหมอนายทำท่าจะไปไม่ไหวตัวเมียก็กระนาบซ้ายต้องออกให้ลูกหรือหลานมันเข้าแทนข้าพเจ้า ถึงไอ้กลางแถวมันก็เหมือนกันตาเกิ้ลระวังให้ดีมันออกเดินทางอีกแล้วล่ะตาเกิ้ลถ้ามันจะตลอดคืนเสียก็ไม่รู้นายแต่ไม่เป็นไร ขอให้มันพาเราไปเถอะตาเกิ้ลหาทางกลับตามรอยมันได้ แกพูดยังไม่ทันขาดคำประกายไฟก็แลบออกมาจากเชิงผาข้างหน้าช้างพลายตัวนั้นเราได้ยินเสียงระเบิดสนั่นติดติดกัน สองนัด ต่อมาบริเวณปากตอนนั้น ทั้งป่าก็กึกก้องโกลาหลไปเหมือนกับแผ่นดินถล่มทลายด้วยเสียงร้องของช้างเสียงหักโครมของป่าไม้ที่มันเหยียบย่ำไป แต่ภายในอึดใจใหญ่ๆต่อมาทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงัดมีแต่เสียงหัวเราะลั่นเหมือนเสียงคนบ้าดังมาจากทางทิศที่เสียงปืนดัง ทั้งตาเกิลและข้าพเจ้าวิ่งข้ามป่าเข้าตรงไปทางทิศนั้นทันทีด้วยความโกรธจัดรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะถึงช้างที่ล้มและตัวผู้ที่ยิงปืนสองนัดนั้นว่าเขาเป็นใครดิเรกยืนอยู่ข้างช้างพลายตัวมหึมา หลังตอไม้ตอหนึ่งซึ่งชายป่าตรงนั้นแหงนหน้าขึ้นดูดวงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่ท้องฟ้ามือขวาถือไรเฟิลแฝดชูร่อนหัวเราะร่วนด้วยความชอบอกชอบใจเหมือนเด็กที่เลี้ยงแกะที่หลอกชาวบ้านได้ข้าพเจ้ากระโดดเข้าไปแย่งปืนกระบอกนั้นมาเสียจากเขาส่งให้ตาเกิ้ลแล้วก็ร้องบอกว่าเป็นบ้าไปแล้วหรือนี่คุณดิเรกถึงได้ทำอย่างนี้คุณไปยิงมันทำไมช้างจะตายอยู่แล้วดิเรกทำไมผมจะยิงไม่ได้มันช้างของผมนี่เป็นของผมมาตั้งแต่นมนานแล้วเหมือนตัวอื่นๆที่คอยอยู่ในหุบเขานั่นข้าพเจ้าคุณจะไม่มีวันได้พบมันคุณเองแหละที่เป็นคนทำลายโอกาสอันงามที่สุดที่จะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าป่าช้าช้างมีจริงโดยการติดตามมันเข้าไปจนถึง ผมกับตาเกิ้ลก็พยายามทำอย่างนั้นเมื่อคุณไปยิงมันตายตัวอื่นๆก็แตกตื่นไปหมดอย่างนี้ใครล่ะจะเป็นคนพาเราเข้าไปได้ใครล่ะที่เข้าใจและรู้จักทางนั้นนอกจากสวยบดีผู้ตายแล้วดิเรกพึมพำนอกจากสวยบดีผู้ตายแล้วเปล่าสวยบดียังไม่ตายเขาปลุกให้ผมลุกขึ้นมาและตามเขามาที่นี่สวยบดียังยืนคอยผมอยู่ที่นั่นเขากำลังจะพาผมไปหามันป่าช้าช้างที่ใครไม่เคยเห็นนอกจากเขาตลอดเวลาตาเกิ้ลซึ่งยืนอยู่ข้างๆข้าพเจ้ามองดูดิเรกอย่างอ่อนอกอ่อนใจเมื่อเขาพูดจบแกก็ส่ายหน้าช้าๆหันมากระซิบกับข้าพเจ้าว่านายดิเรกไม่สบายเสียแล้วล่ะนายพากลับไปที่แคมป์ดีกว่า วาจาของแกอาจจะเบาแต่ดิเรกก็ได้ยินเขากระโดดห่างออกไปพลางก็หัวเราะลั่น ฉันไม่ไปตาควายบ้านของฉันอยู่ที่ป่าช้าช้าง บ้านของฉันความฝันความหวังชีวิตอยู่ที่นั่นทั้งนั้นตาเกิ้ลเร็วเข้าหน่อยนายยิ่งพูดนายดิเรกก็ยิ่งไม่สบาย แกกระโดดเข้าไปตั้งใจจะกอดดิเรกเอาไว้แต่ชายหนุ่มในเวลานั้น จำใครไม่ได้เสียแล้ว เขาหลบการโถมเข้าหาของตาเกิ้ลไปเสียอย่างหนึ่งพลางก็ง้างหมัดขวาขึ้นเต็มแรง หมัดนั้นต้องปลายคางของกะเหรี่ยงชราลงไปนอนแอ่งแมงอยู่ปืนที่ข้าพเจ้ามอบให้ก็หลุดจากมือดิเลกกระโดดเข้าไปคว้ามันหัวเราะลั่นแล้วก็วิ่งตือหายไปในความมืดของป่าไม้ข้างหลังเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ข้าพเจ้ายืนตะลึงจังงังอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็ก้มลงประคองศีรษะตาเกิ้ลซึ่งหลับตาปีขึ้นมาพลางจับไหล่แกสั่นสักครู่ในตาคู่นั้นก็ลืมขึ้นช้าๆเจ็บมากไหมตาเกิ้ลโดนเข้าที่ไหน เจ็บตัวนะพอทนได้ ยายตาเกิ้ลเวลาโกรธมือหนักกว่านี้ตาเกิ้ลคลางแต่เจ็บใจที่ตั้งแต่เกิดมาตาเกิ้ลเพิ่งโดนน็อกเอาคราวนี้อยากจะเอาหัวชนตอไม้ตายนายดิเรกไปไหน ข้าพเจ้ายกมือชี้ไปยังบริเวณป่ามืดใต้หน้าผาที่ทะมึนโดยไม่ตอบว่ากระไรเสียงของดิเรกที่ดังก้องมาและเสียงป่าที่โครมครามเพราะช้างบางตัวที่เหลืออยู่แตกตื่นต่อไป อธิบายให้แกเข้าใจดีว่าจะฟังคำตอบของข้าพเจ้าตาเกิ้ล ผีเข้าแน่นายตาเกิ้ลแน่ใจตั้งแต่วันที่แกยิงนายในหุบเขาที่ไม่มีอากาศหายใจนั่นแล้ว ข้าพเจ้าเร็วเข้าเถอะตาเกิ้ลขืนปล่อยเข้าไปเดี๋ยวได้หลงป่าตายแม้จะเป็นการลำบากเกือบจะเป็นการสุดวิสัยที่เราจะติดตามชายซึ่งสติวิปลาสไปในเวลาวิกาลเช่นนั้นเราก็พยายามอย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่ขวางหน้า ตาเกิ้ลและข้าพเจ้าบุกป่าหนามไปในความมืดพลางร้องเรียกเขาพลางไม่ขาดปากคุณดิเรกดิเรกรอก่อนผมจะไปด้วยตาเกิ้ลตาเกิ้ลจะไปช่วยขนงาช้างอีกคนแต่คำตอบที่เราได้รับก็เพียงแต่เสียงหัวเราะไกลออกไปไกลออกไปและไกลออกไปในระหว่างความมืดกระหึ่มของหน้าผาใหญ่ในที่สุดก็เงียบหายไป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 